สวัสดีครับพี่ปุ่นครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ตัวผมเองก็ เสียงก็ยังไม่หายดีนะครับ
<laughs>
ก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชม
มันไม่ได้หายง่ายๆมัน
ทุกๆท่านด้วยนะครับ
ครับมันไม่ได้หายง่ายอ่ะ
ใช่
ถ้าเป็นมันก็จะนานหน่อย
ครับ สองสามวันแล้ว
ครับ
ครับ วันนี้ก็เริ่มมาติดตามแนวทางความฝันของคนที่ฝันแม่นอีกครั้งหนึ่งครับ
<laughs>
ก็คือพี่ปุ่นเนาะ
ครับ
ครับพี่ปุ่น ฝันโค้งสุดท้าย
ครับ
ครับที่ฝันว่า พี่ชาย
พี่ชายแต่งงาน
กำลังจะแต่งงานเนาะ
กำลังจะแต่งงาน
มันก็ออกอายุของพี่ชายจริงๆด้วยเนาะ
เออถ้าได้ได้แต่งจริงๆคงจะดีนะ <laughs> อยากให้ได้แต่งจริงๆ
ครับ พี่ชายพี่ปุ่นครับท่านผู้ชมอายุ ห้าสิบสี่ย่างห้าสิบห้าออกตรงเป๊ะเลยเนาะ
สี่ย่างห้าห้า ครับ
ครับ ก็คือเป็นเลขล่าง
ครับ
ครับ ใน คลิปนี้ก็เป็นคลิปฝันต่องวดของพี่ปุ่นพี่ปุ่นบอกว่าฝันเมื่อคืนนี้เองเนาะพี่
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่ปุ่น เล่าความฝันเลยเนาะ
ครับ
ครับ พี่ปุ่นฝันว่ายังไงบ้างครับพี่
ฝันว่า ขี่รถเนี่ยขี่รถยนต์
ครับ
เตรียมถังเตรียมอะไรหมดโอ้วันนี้ฉีดมะม่วงสักหน่อยไม่เคยไปสวนตั้งนานแล้ว คิดถึงสวนแล้วจะไปฉีดไอ้มะม่วงสักหน่อยเพราะว่าเพลี้ยอะไรหนอนอะไรมันเต็มใช่ไหม ดูแลเอาหน่อยเผื่อมันจะได้อย่างนี้งั้น นี่ก็เตรียมทางแบบขับเลยขับออกไปเลยทีนี้ พอไปถึงจะเข้าสวนไหมรถใครก็ไม่รู้อะ รถใครก็ไม่รู้มาตัดหน้าเลยเราก็โอ้โหจะไปทางไหนดี <laughs> หักลงข้างทางเลย <laughs> ลงข้างทางแล้วก็ชนกับชนกับต้นไม้อ่ะ
ครับ
ชนกับต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอ่ะ นี้ไอ้ไอ้เลขทะเบียนอ่ะมันไปอีกข้างหนึ่งมันไปทับอยู่ตรง ไอ้เลขตัวหนึ่งนะมันไปทับอยู่กับไม้มองอะไรไม่เห็นเราก็มองไปเอาเลขทะเบียนเราทำไมมีสามตัวเองอ่ะ ทะเบียนมันบีบแล้วก็พับเลยมองไม่เห็นตัวเลขสองนะ มองเห็นแค่สามตัว
ครับ
เอ้าเลขทะเบียนทะเบียนเราทำไมมีแค่สี่ห้าหกและปกติมันสี่ห้าหกสองไหม ไอ้ค่าไอ้เลขสองหายไปไหนหาเลขสองไม่เจอ <laughs> มองอะไรก็หาเลขสองไม่เจอทีนี้คนก็มาเต็มมามาช่วย
ครับ
เออคนก็มาเต็มตรงนั้นอ่ะ เราก็มองดูคนเอ๊ะคนมันเยอะแยะแต่ทำไมไม่รู้จักใครสักคน <laughs> จะช่วยเราได้ไหมเนี่ยบอกเอ้าขึ้นมาขึ้นมาไม่เป็นไรใช่ไหมบอกไม่เป็นไรหรอก เออแค่มันปวดนิดหน่อยแค่นั้นเองบอกไม่เป็นไร แต่ทะเบียนรถหายไปเลขสอง <laughs> บอกพวกเขาด้วยนะเออเออมาแล้วจะช่วยกันเข็นทีนี้ก็ พอคนกำลังจะไปช่วยกันเข็นเราก็ตื่นพอดีอ่ะไม่ได้ฝันต่อไปอีกนะมันมันเยอะมันในฝันอ่ะ พอแค่นี้เองก็ตื่น
ในรอบนี้ก็ฝันเกี่ยวกับรถยนต์ของตัวเอง
ครับรถยนต์
อ๋อก็ทะเบียนรถก็เพิ่งจะออกไปเนาะพี่เนาะ
ครับ
สี่ห้าหก
ก็ไม่รู้ฝันอีกเนาะ
สอง ครับ อันนี้ก็มาฝันเกี่ยวอีกมันก็ไม่แน่เนาะพี่
ครับ
เพราะว่า ฝันต่องวดบางคนก็ค่อนข้างที่จะแม่นเนาะ
ครับ
ครับอันนี้พี่ปุ่นเขาก็เล่าตามเหตุการณ์ในความฝันนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า ก็คือฝันว่าตัวเองเนี่ย ขับรถยนต์ไปที่ไร่
ครับจะฉีดมะม่วง อยากจะไปดูมะม่วงไปฉีดเอาซื้อเอาถังอะไรไปด้วย
อ๋อครับครับ ครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
อืม
คนมาตัดหน้า รู้ใครนะมันตัดหน้าแล้วเราก็ไม่รู้จะไปยังไงเนาะ
ครับ
หัก
รถรถนี่หักตกลงคลองเลยเลยเลยใช่ไหมพี่
ครับข้างทางอ่ะไปชนต้นไม้
อืม
ข้างทางเลยอ่ะ
ครับครับ แต่คราวนี้พี่ปุ่นกระเด็นออกจากรถหรือว่ายังไง
ก็อยู่ในรถนะไม่ได้กระเด็นหรอก
แต่ป้ายทะเบียน
ไปทะเบียนนี้มันมันขาดหายไปเลขสอง
มันกระเด็นออกไป
ครับ
ออกจากรถ
ครับ
แล้วพี่ปุ่นมอง มองไปเห็นป้ายทะเบียนอ่ะคือมันเลขสองเนี่ยขาดออกจาก
ขาดครับ
ทะเบียน
มันมีแค่สี่ห้าหก
ใช่
สองหายบอกเอ้าเลขทะเบียนเราหายไปเลขสองโอ้
จริงๆแล้วทะเบียนคือสี่ห้าหกสองแต่เลขสองเนี่ยหลุดหายไป
ครับ รถหายไป
ครับเหลือแต่สี่ห้าหก
ครับ
ที่มองเห็น
ครับ
อ๋อครับครับ แล้วพี่ปุ่นจะวิเคราะห์ยึดเอาตัวเลขตัวไหนบ้างครับพี่ถ้าอย่างนี้
ก็เอาสี่ห้าหก ไอ้เลขสองมันหายไปเอาเอาเป็นสองศูนย์
ก็ เอา
เอาศูนย์สองเออมันหายไปเนาะ
ครับ
ศูนย์สองแล้วก็สี่ห้าหก ตอนทะเบียนทั้งหมดมันสี่ห้าหกสอง
ครับ
ครับ ก็เอาตามนี้
คือตัวนี้เลยเนาะ
ครับ
ครับ ทะเบียนรถจริงๆก็คือสี่ห้าหกสอง
ครับ
ครับ พี่ปุ่นเห็นในความฝันก็คือทะเบียนเหลือแค่สี่ห้าหกครับท่านผู้ชม สลับเลขหกก็ให้ระวังเลขเก้าไว้ด้วยเนาะ
ครับ
ครับอันนี้สำคัญมากครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เลขสองหายไปพี่ปุ่นก็เลยว่า
ศูนย์เออศูนย์หายเนาะมันศูนย์เนาะ
ก็เลยว่าศูนย์สองครับท่านผู้ชม
ศูนย์สอง
ครับ ก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับสลับแนวทางตัวเลขต่องวดของพี่ปุ่นก็จะมีเลข
ครับ
สี่ห้าหกเนาะครับ
ครับ
ทะเบียนจริงๆก็คือสี่ห้าหกสอง
ครับ
ครับแล้วก็พี่ปุ่นตีเพิ่มเติมให้ก็คือศูนย์สอง
ครับ
ครับเลขที่เห็นก็คือสี่ห้าหก
ครับ
ครับระวังสี่ห้าเก้าเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับแต่สลับปริศนาในความฝันก็ มีแค่ อ่าเลขสองหายไป
ครับ
ครับก็ ก็ตีเพิ่มเข้ามาแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับ ก็ตีเพิ่ม
ครับ
เพราะว่าเลขสองมันหายไป
ครับ
มองยังไงก็หาเลขสองไม่เจอกันเลย เอ๊ะเลขสองของเรามันหายไปไหน
ครับ
ปกติมันก็ตั้งตั้งสี่ตัวใช่ไหม
ใช่ก็คือป้ายทะเบียนของพี่นี่มันหลุดออกจากตัวรถแต่พี่นั่งอยู่ในรถเนาะ
ครับ ครับ
ครับแล้วพี่ก็มองเห็นป้ายของตัวเองเนี่ย
ครับ
ครับ หลุดออกมาแต่เลขสองนะขาด
ขาด
ขาดออกไปเลย
ครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ท่านไหนที่ มีประสบการณ์ความฝันในลักษณะแบบนี้เนาะ
ครับ
ครับก็ช่วยพี่ปุ่นวิเคราะห์ตัวเลขหน่อยครับ
ครับ
ตัวเลข อ่า มันก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะ
ครับ
สลับตัวเดิมก็มาได้ตลอด
ครับ
ครับ
คือเหมือนศูนย์ศูนย์เนี่ยเราคิดไม่ไม่มา <laughs> เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์โอ้โหไปกันใหญ่เลยทีแรกคิดว่าศูนย์ศูนย์ก็หนักเลยใช่ไหม
ใช่ ครับ
พอมาที่สองก็เจ็ดเจ็ดอีกโอ้
ครับ
ยมาอย่างงี้
เลขเบิ้ลเนาะ
เบิ้ล
ครับ งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็บางท่านก็คิดว่ามันจะออกเบิ้ล
ครับ
ครับแต่อาจารย์แต่ละสำนักก็ให้เลขแตกต่างกันออกไปเนาะ
ครับ
ครับเลขที่ออกมาก็แต่ละคนก็คาดไม่ถึงแต่เลขเก้าสี่นี้ก็ดัง
ครับ ครับ
ดังมากเหมือนกัน
ครับ
ครับอ่านอีกต่างหาก
นั่นแหละมันก็อย่างนั้นแหละพอดังๆมากมันก็จะอั้นอีก
ครับ ครับ ในงวดนี้พี่ปุ่นไอ้เลขทะเบียนรถของพี่ปุ่นสี่ห้าหกสองนี่ อ่าพี่ปุ่น ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมถ้าตัดออกมาครับพี่
ถ้าตัดออกมาเรานะ
ครับ
เราก็ชอบ ห้าหกเลย
พอรอบนี้ชอบเลขห้าหกหกห้า
ห้าหก ครับเลขห้าหกหกห้า
ก็ตรงกับเลข กันเลขห้าเก้าเก้าห้าเนาะ
ครับครับ
อืมครับครับถ้าตัดเป็นสองตัว
ครับ
อืมครับครับโอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูป้ายทะเบียน แล้วก็รถของพี่ปุ่นครับท่านผู้ชมเวลาฝันเห็นทีไรนี่ก็ชอบออกเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
ครับก็คือ รถคันนี้เลยครับ รถประจำกายของพี่ปุ่นครับท่านผู้ชม นี่ครับ พี่ปุ่นจะ ใช้งานตลอดครับ นี่ครับคันนี้เลยครับที่พี่ปุ่น ขับไปแล้วก็เกิดอุบัติเหตุครับท่านผู้ชมครับ สี่ห้าหกสองเนาะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ลองพิจารณาดูครับเดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายของพี่ปุ่นครับผมก็จะมาติดตามความฝันให้อีกครั้งหนึ่งครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปตองวัดน้อยปุ่นเนาะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ครับครับ ครับ
ความฝันก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงแล้วก็ถ้าชอบก็ลองนำไปเปรียบเทียบกับเลขของท่านผู้ชมดูครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ผมเขยอีสานใต้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ
ครับ
ขอให้โชคดีทุกท่านครับ
ครับ
พี่ปุ่นมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ก่อนอื่นก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เน้นสุขภาพก่อนนะ แล้วก็มีโชคมีลาภกันทุกท่านทุกคนครับสาธุ
สาธุครับ